ทุ่มหกนาที สามทุ่มหกนาทีวัน พฤหัสที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมสองห้าหกแปด ฝนตก พูดถึงสถานที่ออกกำลัง วันนี้รู้สึกไม่ค่อยฟิตเลย วันจัดเบียร์เบียร์ จะวิ่งข้างนอกจะได้ไหมครับ ดูท่าจะยาก วิ่งได้แต่ โอ้วิ่งยากมาก ข้างในก็ ถ้ามีคน ได้ไปดูก็ได้ ที่จะมีคน วอร่างกายสิเข้ากัน อาจจะวิ่งช่วง สักสามสิบนาทีก็จับเวลา แล้วก็วิ่งไปจุดนู้น สั้นๆ แล้วแต่ วอร์มกัน นี่ไม่ค่อยมีอะไร ให้ บันเทิงเลย ฟังเพลง จุดฟังเพลง